โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ขอเสนอรายงานผลการดำเนินงานโครงการคุณธรรม สพฐระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลดินดำ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์ณภพ น้ำใจดี ผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยาได้ดำเนินโครงการคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเกณฑ์การพิจารณาทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู และด้านนักเรียนดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนร่วมกัน สร้างความเข้าใจกับครู นักเรียนเพื่อปฏิบัติคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกันในโรงเรียน โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก ได้รับรางวัลระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการเป็นพลเมืองดี โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายณภพ น้ำใจดี ผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานภายในและภายนอกดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ สอง ได้รับรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สาม ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยมด้านผู้บริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร เพื่อส่งเสริมคุณธรรมระดับดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต ห้า ด้านที่สาม ด้านครู ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน และภายนอกดังนี้ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง นางสาวพรทิพย์พรหมเมืองขวา ได้รับรางวัลระดับสพฐ ครูที่ปรึกษารางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การประกวดแข่งขันผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการโรงเรียนสุจริต สอง นางสาวทิติชยาพลอยสังวาน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม นางสาวออนอุมาโยกัญญา ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมระดับดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม การประกวดแข่งขันผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่รับชมรับฟัง การนำเสนอการรายงานผลการดำเนินโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ขอบคุณค่ะ